มา มาเบิง ที่ไหนเอ่ย โอ้ ไปแล้วเด็กน้อย เดอะรีสอร์ทราชบุรีนะครับ บรรยากาศนี้ <coughs> พาลูกเที่ยวครับน้อง เพราะว่าให้สัญญาเพิ่นไว้เด้ ดูแลอุ๋งอิ๋งหน่อยซอย ย่าก่อนเด้อ เดี๋ยวพ่อกับแม่สิพามาเที่ยวครับ ตอนนี้ก็ อุ๋งอิ๋งหน่อยก็ได้ขวบกว่าแล้ว หูความแล้วครับ เลยได้พาอ้ายเพิ่นมาเที่ยวบัดตามสัญญา สวยงาม มาแคระ
เขาเชื่อไหมพ่อ
ฮะ เชื่อง เชื่องไหมล่ะ เธอว่าเชื่องไหม
น้อยพี่จับหน่อย
เออ ถิ่นเขาไง
ถิ่นเขาถิ่นเขาไง
แม่หนูเห็นกรงสัตว์อยู่ตรงนั้น
ไหนลูก
มีนกแก้วอยู่ด้วยตรงนั้นน่ะ แม่นกแก้วนกแก้ว
ทอมแอนเจอรี่ก็มา
ครับ ครับไปดูนกแก้วก่อนไหมลูก
ก็ จัดแต่งได้สวยงาม
จังหวัดราชบุรีนะคะทุกคน
ท่ามกลางหุบเขา เฮ้ยลูกชายครับ ไม่เฮลโลไม่สวัสดีเลยเนาะ พาชม แบบเร็วๆ นี่ครับเป็นศูนย์อาหารทั้ง จุดนี้ก็จะมาพวกเช่า เช่าพวกชุด ว่ายน้ำลงเล่นน้ำเนาะ บรรยากาศ ไปแล้วคุณลูกชายขึ้นไปเบิ่งนก ปล่อยคุณไปครับ ปล่อยให้แม่เพิ่นนำทางไปคุณ เดี๋ยวอีพ่อจะพาเลาะทางนี้ พาเบิ่งสวน โอ้ มีฮอดแม่มอดบาดนี้พี่น้องเอ้ย มากินหญ้าครับ กินหญ้าสดๆเลยเนี่ย ขาคัดกันแรงๆครับ แม่มดก็มา ว้าว นกเพนกวินก็มาบ้านนี่ ทางคุณ โอ้ เพิ่นก็จัด สวนได้ สวยงามอยู่ได้อล่ะครับพี่น้อง พาลูกมาเที่ยวก็ นำเสนอนะครับ สถานที่ท่องเที่ยว อีกที่หนึ่งครับ เดอะรีสอร์ทราชบุรีเพิ่นก็แต่งงามแต่งสวยด้วยครับ เนาะ คือคิดคือผมบอกผมว่าเพิ่นเฮ็ดงามอยู่เด้ ลูกก็มักครับลูก ท่ามกลางหุบเขาเลย เออหม่องสุดท้ายเป็นหยังเนาะยังบ่ได้ย่างลงไปถ่าเด็กน้อยมาก็จั่งสิย่างลงไปครับ พูดนะ มัน สีสัน แสงสีเพิ่นก็แต่งตกแต่งสวยงาม พยังเลาะเบิ่งนะ เอาเด็กน้อยเล่นอยู่เทิงๆอยู่ยังบ่ทันลงมาครับ เราจะมาเจอทางเขาแม่มอด เข้าไปหาแม่มอดตรงนี้ ว้าว เข้าสู่ประตูย้อนมิติพูดแล้ว ช่วงเศร้าๆบรรยากาศเศร้าๆนะครับ คนยังบ่ทันหลายก็สิประมาณนี้ครับเสาร์วันอาทิตย์ที่ สามสิบ อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเดอะรีสอร์ทนะ อีกมุมหนึ่ง ภาพอาจจะสั้นๆจักหน่อยครับบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาลืม ลืมไปถึงห้องพักมาแล้วครับ โอ้แม่มอด พี่แม่มอด เหยียบได้แล้วเนาะเพิ่นก็บ่ได้ว่าหรอกมั้ง ก่อสร้างน่าจะยังบ่ทันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ พูดอะ ไดโนเสาร์ยอดไข่ป่านนี้ ยอดไข่ไดโนเสาร์ อืม ไดโนเสาร์โอ้มีไทโนซอรัสด้วย โอ้มีฮอดภูเขาไฟ ระเบิดมีลาวา เดี๋ยวย่างไปชมทางนี้มีกวางกวางเรนเดียร์ด้วยมีซานตาคลอสนำบ่ มีกันนกเพนกวิน โอ้ ตัวใหญ่ นกเพนกวินตัวใหญ่ มี Welcome คาเฟ่ เดอะรีสอร์ทคาเฟ่เป็นกาแฟป่ะครับมันเป็น โอ้เป็นเป็นเป็นร้านกาแฟที่ยื่นออกมานะครับ เห็นมาดาม แฟนนะเพิ่นมากินแล้วเพิ่นว่าโอ้แซ่บเพิ่นว่า สั่งมากินแล้วร้านกาแฟร้านนี้แซ่บ เออ อืมสวยงาม นี่มันหยังนี่ ลูกหินบ่ อีกอีกด้านหนึ่งนะครับของ สวนน้ำนะครับ อ่าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย สวยงามสวยงาม สวยงาม พาชม พาชมบรรยากาศสวยงามเห็นแล้วก็อยากให้เอ่อ พ่อพี่น้อง เอฟ ซี เห็นนำนะครับ คือแบบบรรยากาศ เบิ่งแบบกว้างใหญ่ กว้างใหญ่ กว้างใหญ่อีหลีครับพี่น้องเบิ่ง เราแบบ โอ้คักคัก แม้ได้เด็กน้อยก็ได้เล่นน้ำทั้งสวนน้ำนะครับ สวนน้ำจะมีสองฝั่งฝั่งทางนี้กับอีกด้านหนึ่งที่ทางนู้นอีกด้านหนึ่งอยู่ทางนู้นนะ ที่มีสะพานข้ามไประหว่างสองฝั่ง ก็พักอยู่ระหว่างนะครับหม่องพักก็เป็น อ่าอยู่ระหว่างสวนน้ำตรงกลางเลยครับ ตรงกลางสวนน้ำเลยครับหม่องพัก กลางคืนมาเนี่ยโอ้เงียบสงบสบายดี นี่แหละครับพี่น้อง จังไดก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพาเที่ยวราชบุรีครับเดอะรีสอร์ทนะครับพี่น้อง โอ้สวยงามสวยงาม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เด้อ อ่าคลิปต่อไปสีมีกัน ถ่ายทำอย่างบ่นะครับก็ฝากรอชมรอลุ้นนะครับ ที่ทางช่องป๋องสกล FC อีกนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้ครับ สวัสดีครับ